ข้อ6ครับโรงละครแห่งหนึ่ง ต้องการจัดแบ่งที่นั่งนะครับโซน A ซึ่งมีอยู่56ที่นั่งโซน B ซึ่งมี84ที่นั่งโซน C ซึ่งมี98ที่นั่ง ให้เป็นแถวแถวครับนะครับ ให้แต่ละแถวมีจำนวนที่นั่งเท่ากัน แต่ละแถวมีที่นั่งมากที่สุดกี่ที่นั่ง แต่ละแถวมีจำนวนที่นั่ง เท่ากันนะครับ แต่ละแถวจะมีที่นั่งมากที่สุดกี่ที่นั่ง ตกลงข้อนี้คือการแบ่งที่นั่งใช่ไหม แต่ลูกก็ไม่รู้ว่าต้องแบ่งทีละกี่แถวละกี่ที่นั่งลูกไม่รู้ ลูกต้องหาค่าที่ใช้แบ่งใช่ไหม เครื่องมือที่ใช้หาค่าที่ใช้แบ่งก็คือหรม โอเค งั้นเนี่ย หาค่าที่ใช้แบ่ง จำนวนที่นั่ง เราแบ่งจำนวนที่นั่ง โดยใช้หรม มาดูกันนะครับ โซน A โซน B โซน C ที่สมมติว่าโรงละครเนี่ยกำลัง สร้างเสร็จแล้วสร้างโครงสร้างทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว แค่ว่ากำลังจะจัด เอาที่นั่งลงเอาที่นั่งลง เขาก็ต้องการให้มีโซน A 56 ที่นั่งโซน B มี 84 ที่นั่งโซน C ต้องการให้มี 98 ที่นั่งนี่ก็มานั่งตั้งคำถามว่าจะเอาแถวละกี่ที่นั่ง โซน A 56 ที่นั่ง โซน B 84 ที่นั่ง โซน C 98 ที่นั่ง เอาละครับหาขอรมอครับ แม่อะไรในลูก เอาอะไรดี ว่ามา 28 42 49แม่อะไรเนี่ยเห็นแล้วต้องรู้แล้ว มันเงกไงแม่สาม เห็นชัดๆอยู่ เดี๋ยวมันฆ่าตายแม่สอง 40
9 7
เออ กินหัวมันได้ไหมเนี่ยตอบแม่เก้าเนี่ย แม่เก้าถ้าเป็นแม่เก้าผลบวกเลขโดดต้องอยู่ในแม่เก้าเช่นบวกเลข9บวกเลข18บวกเลข27 2บวก8ได้10มันไม่อยู่ในแม่เก้า4บวก2ได้6ก็ไม่อยู่ในแม่เก้าโอเคไหมลูก อันเนี้ย แม่เจ็ดเห็นชัดๆถ้าลูกมองมันไม่ออก ลูกรีบปรับปรุงสูตรคูณของลูกโดยด่วนเลย74 76 77บางคนหลงเข้าใจตัวเองผิดๆนะครับว่าตัวเองโง่เลขแต่จริงๆไม่ใช่โง่เลขนะครับ โง่สูตรคูณคือมึงไม่ยอมท่องไง แล้วมันก็เลยคอยเป็นอุปสรรคของการเรียนคณิตไป แล้วก็เลยนึกว่าตัวเองโง่เลขทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่มันติดอยู่แค่สูตรคูณนี่แหละ อ่ะโอเคเนาะดังนั้นหรมออกมาแล้วนะลูก14ต้องการให้อะไรมากที่สุดหรมจะเป็นสิ่งนั้นใช่ไหม เนี่ย แต่ละแถวมีที่นั่งมากที่สุด จำนวนที่นั่งในแต่ละแถวที่จะแบ่งนั่นเองครับหรมจะไปเป็นจำนวนที่นั่งที่จะแบ่งในแต่ละแถวนั่นเองครับ งงเปล่า อ่ะ เพราะฉะนั้น จำนวนที่นั่งในแต่ละแถว เท่ากับหรมเท่ากับ14ที่นั่ง หนึ่งแถว14ที่นั่งโซน A ต้องการให้มีทั้งหมด56ที่นั่ง A กี่แถวแล้วเนี่ยหนึ่งแถวจะมี14ที่นั่ง นั้นจำนวนแถวของโซน A ก็ต้องเอา56หารด้วย14ป่ะ หนึ่งแถวมี14ที่นั่งโซน A ต้องการให้มีทั้งหมด56ที่นั่ง จำนวนแถวของโซน A มันก็เลยต้องคิดจาก56หารด้วย14ใช่ไหม ซึ่งการหารด้วย2แล้วซ้ำด้วยการหารด้วย7มันก็คือการหารด้วย14นั่นเองดังนั้นตรงนี้ครับคือกฎหารอยู่แล้วครับ ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นจำนวนแถวของโซน A ครับ สับสนไหมลูก นั้นจำนวนแถวของโซน A จึงเท่ากับ56หารด้วย14ซึ่ง ไม่ต้องลูกหยิบมาจากตรงนี้ได้เลย เท่ากับ4แถว โอเค ต่อไปจำนวนแถวของโซน B โซน B ต้องการให้มีทั้งหมด 84 ที่นั่ง หนึ่งแถว 14 ที่นั่ง ก็หารด้วย 14เนี่ย ลูกหยิบมาจากตรงนี้ได้เลยครับ เพราะเลข 6 ตรงนี้ ที่มาของมันก็เกิดจาก 84 โดนหารด้วย 2 แล้วซ้ำหารด้วย 7 ซ้ำ มันคือการหารด้วย 14 นั่นเอง 2 7 14 ดังนั้นตรงนี้ก็คือเกิดจาก 84 เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย 14 มา เห็นนะ 6 แถว โซน C โซน C ดูโซน C ต่อไป จำนวนแถวของโซน C 98 หารด้วย 14 4 7 98 7 แถว ไอ้บรรทัดสุดท้ายของขอรมอครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้ทุกเรื่องเลยครับ ไม่ว่าโจทย์หัวข้อไหน ไอ้บรรทัดสุดท้ายของขอรมอเนี่ยเอามาใช้ได้หมด แค่เราต้องรู้ว่ามันคืออะไรจะได้ใช้ถูก เออ อ๋อแล้วได้ทั้งหมดกี่แถวด้วยเนาะจัดได้ทั้งหมดกี่แถว จึงได้จำนวนแถวทั้งหมด จึงได้จำนวนแถวทั้งหมด เออ4 บวก 6 บวก 7 17 แถว